อันตรายเราจะย่อยมามันลี่มันก็มาจนแล้วเว้ย
เหรอ อ่า อ่า
บางทีมันล็อกมานี่มันเยอะบางทีมันล็อกไปนู่นอันตราย
อ่า อ่า อ่านี่นี่โกวิ่งตรงนี้อันบ่อยไหม
ทุกคืน
ทุกคืนใช่ไหม
ทุกคืนทุกวันนะมารับเป็น
อ่า
ได้ข้าวตรงนี้
อ่าซึ่งหลุมนี้มันใหญ่เหรอ
มันอาจจะเป็นอันตรายบางทีรถจะเปิดถุงรถกระบะเนี่ยมันล็อกลุ่มเนี้ยไปข้ามไปนู่น
อ่า
หรือบางทีมันล็อกมาข้ามมาไปนี่
อ่าครับ
ใช่เพราะฉะนั้นมันมากันนะ
อ๋อ
รถติดบ้องนะ
ตึงตึง ครับตึงนี้เอ็นมี อ่าเขามาถมมาอะไรให้แล้วนี่เป็นเพื่อมั้งอ่ะ
เออต้องมันนี้ได้ไหมต้องมันนี้มันมันวิ่งกี่วันมันช่วยขึ้นแล้ว
อ๋อครับ ตึงช่วง
ต่อหน้าพ้นวันนี้
อ่าช่วงหน้าฝนอย่างเดียวเลยเหรอช่วงแรงอ่ะเป็นเพื่อมั้งอ่ะ
ยองแรงมันสั่งสวยแต่หน้าพ้นในละลายน้ำประจุดบางทีครั้งนะ
อ๋อการนี้หลอดก็ต้องหาทาง ปลอดภัยเอาเองใช่ไหมครับ
หาย
อืม
ไม่มีรถตัวแต่มา นาน
โอ้โห
เคสอุบัติเหตุเยอะ ค่ะ
อุบัติเหตุส่วนใหญ่เกิดจาก
เป็นอ่า ล้อเนี่ยลงไปในหลุมแล้วก็เกิดการยางแตกค่ะ แตกแล้วก็มาพักรถที่บริเวณร้าน
หลายครั้งหลาย
ค่ะ มาวันนั้นฝนตกหนักนะคะก็เห็นรถตู้หนึ่งคันที่มารออยู่แล้วช่วงเช้าแต่หลังจากนั้นก็จะเกิดอุบัติเหตุเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จอดอยู่ข้างทางค่ะไม่ได้ขึ้นมาที่ร้าน
ในใน
ตั้งแต่เช้าถึงตอนกลางคืนเนี่ยรู้สึกว่าจะประมาณห้าสิบกว่าคันนะคะที่ที่ออกข่าวกันมาต่างต่างต่างจากในในในมือถือที่เขาโพสต์ลงอะค่ะ
ทางนี้ประจำนะครับ ก็ เส้นทางนี้ครับมันมีหลุมมีบ่ออยู่เป็นระยะระยะตามแยกครับ แล้วก็ช่วงนี้เข้าหน้าฝนด้วย ก็เกิดเป็นหลุมใหญ่ขึ้น รถที่สัญจรไปมาเนี่ยก็ได้รับอุบัติเหตุนะครับ ตามที่ทราบข่าวกันไปครับ
แล้วเบื้องต้นนี้เราประสานอะไรยังไงบ้าง
ก็เบื้องต้นเนี่ยก็ได้มีประสานไปยังหัวหน้าหมวดแขวงการทางพังงานะครับ ซึ่งทางแขวงการทางพังงาเนี่ยก็ได้รีบเข้ามาจัดการแก้ปัญหาชั่วคราวให้นะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยก็จริงๆพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับอยากได้การแก้ปัญหาอย่างถาวรนะครับ อยากเพราะถนนเส้นนี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นการบูรณะมาหลายสิบปีแล้วครับ
สภาพของผิวทางนะครับ ก็ เวลาผิวทางเนี่ยไม่ได้บำรุงรักษานานๆนะครับ ก็อาจจะสภาพผิวทางทำให้ชั้นทางนะครับ มันรับน้ำรับอะไรเนี่ยก็ทำให้เกิดการทรุดตัวหรือว่าซอฟนะครับ
แล้วเราแก้ปัญหาเบื้องต้นยังไงบ้าง
แก้ปัญหาเบื้องต้นก็คือหลังจากได้รับแจ้งก็คือจัดเจ้าหน้าที่ครับออกปฏิบัติการทันทีเลยครับ ก็คือปะซ่อมผิวที่ชำรุดเสียหายครับ